INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัทคิดแอนคิสและไทยแวนการ์ดคลับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองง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 นะครับผมแหมไม่รู้จะงองไปไหนนะครับ รายการนี้นะครับผมที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมไปรู้จักกับการรีวิวแกะกล่องของเล่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมนะครับผมโมเดลหรือต่างๆนั่นเอง และสำหรับในวันนี้ครับผมก็ยังเช่นเคยครับผมกับการรีวิวการ์ดไฟแวนการ์ดภาษาไทยนะครับผม วันนี้ก็จะเป็น booster deck นะครับผมชุด VGT BT 03-1 นะครับผมก็คือ booster ชุดที่ 3 กล่องที่ 1 นั่นเอง เพราะว่าในไทยนั้น booster จะถูกแยกเป็น 2 กล่องนะครับผมเพื่อให้ง่ายต่อการสะดวกซื้อนั่นเองนะครับ และวันนี้พี่ชินก็ขอรับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ เอาแล้วครับผม งั้นเดี๋ยวพี่ชินคงต้องขออธิบายสักเล็กน้อยนะครับผมว่า Booster Deck กับ Trial Deck มันแตกต่างกันอย่างไร Booster Deck นะครับผมอาจจะมีเขียนไว้ชัดเจนตรงนี้ Booster Deck นะครับผม 1 กล่องก็จะมี 40 ใบนะครับผม เพราะว่าในชุดแรกๆนั้นญี่ปุ่นเขาจะทำมา booster ละ 80 ใบ แล้วเขาจะแยกไทยก็จะแยกเป็นกล่องละ 40 40 นั่นเองนะครับผม ไม่ใช่ราคากล่องละ 40 นะครับ ข้างในมี 40 ใบนะครับผม โดยข้างในก็จะมีหลากหลาย clan ปะปนกันไปนะครับผม ดังนั้นซื้อ 1 กล่องเล่นไม่ได้นะจ๊ะ ต้องจัดไป 4ครับผมถึงจะเล่นได้ เพราะว่าถึงจำนวนการ์ดจะพอดีเพียงแต่ว่าต้องมี trigger ให้ครบ 16 ใบนั่นเองครับ 1 กล่องเนี่ย 1 clan จะมี trigger ให้แค่ 4 ใบเท่านั้นเอง อย่างเช่นในเนี้ยก็จะมี Dark Irregular กับ Tachikaze ซึ่งก็จะมี trigger ให้อย่างละ1ใบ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 1กล่องก็มี 4 ใบ ต้องซื้อ 4 กล่องถึงจะเป็น trigger 16 ใบ ตรงตามกฎกติกาสำหรับเล่นนั่นเองนะครับผมวายกล้องสั่นนิดนึงขออภัยนะครับ โอเค งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามารีวิวกันแบบจัดเต็มกันเลยดีกว่าว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับแต่จริงๆแล้วทุกคนน่าจะดูในตอนที่ 53 54 ไปแล้วนะครับผมว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างพี่ชินแกะให้ดูแล้วรอบนึงงั้นเรามาดูรายละเอียดของกล่องกันดีกว่านะครับผมหน้ากล่องก็จะเป็นตัวฟลอยแน่นอนครับผมเป็นเจ้าตัวพาราเมเดสของรอยัลพาราดินนั่นเองซึ่งตัวนี้เก่งมากๆครับผมอยู่ช่องอะไรก็ตามนี่เร่งพลังถึง 20,000 ได้ง่ายๆเลยข้างๆครับผมก็จะเป็นนี่เลยครับผมเป็น unit จาก clan Tachikaze นะครับผม อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นของ clan รอยัลพาราดินเหมือนกันนะครับผมเป็นกาลาฮัตนั่นเองเป็นเกรด3ตัวใหม่นะครับผม ส่วนด้านหน้ากล่องนะครับผมก็จะมีของ clan ดาอิเลกูล่าขึ้นหน้าปกไว้อยู่นะครับผมแล้วก็นี่ไอจินะครับโอเคเป็นพระเอกของเราเป็นพรีเซนเตอร์ในชุดนี้นั่นเอง ด้านหลังก็เหมือนเดิมครับผมก็จะมีทุกอย่างรายละเอียดสอบถามรายละเอียดการ์ดไฟมันการ์ดคืออะไรชื่อชุด deck นะครับผม Booster Deck Demonic Lord Invasion นะครับผมมีอยู่ตรงนี้พี่ชินหลุดกล้องไปนิดหนึ่งขออภัยนะครับผมมีมอกด้วยมีบาร์โค้ดด้วยนะครับผมมี Facebook ด้วยและสำคัญที่สุดก็คือ Made in Thailand นะครับผม และเช่นเคยครับผมกับด้านล่างเลยที่จะมีเขียนไว้ว่าของในชุดนี้มีตัวอะไรบ้างนะครับผมแต่เน้นนะครับผมเน้นนะครับว่าบรรจุแบบละ1ใบเท่านั้นนะครับผมใครได้ซ้ำนะครับผมก็อันนี้ไปเคลียร์กับทางบริษัทเราเองนะครับผมหรือจะเก็บเงียบไว้อันนี้ก็แล้วแต่นะจ๊ะมันเป็นเรื่องของการผลิตนะครับผม และชุดนี้นะครับผมมีการวางจำหน่ายแล้วนะจ๊ะสามารถหาซื้อตามร้านขายการ์ดนะครับผมหรือว่าร้านที่นำมาขายทั่วๆไปได้เลยครับผมแต่ถ้าเกิดใครหาไม่ได้ครับก็ติดต่อได้ทาง Facebook พี่ชินนะครับผมติดต่อทางกล่องข้อความได้เลยมีจำหน่ายแล้วเหมือนกัน ของข้างในนี้พี่ชินก็ทำการแกะให้ดูแล้วว่ามีอะไรบ้างใช่ไหมครับงั้นวันนี้ก็ต้องมาทำการรีวิวกันดีกว่าครับผมว่าวันนี้เราจะรีวิว clan Dark Irregular กันนะครับผมดังนั้นพี่ชินก็แย่ง Dark Irregular ไว้แล้วเซตหนึ่งนะครับผมมีประมาณ10กว่าตัวนะครับ โอเคงั้นอันนี้เก็บไปก่อนนะจ๊ะ อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมพี่ชินไม่รีวิวตัวหน้ากล่องก่อนไม่รีวิวรอยัลก่อนนะครับผมพอดีพี่ชิน ยึดตามที่ว่า clan ไหนมันมีจำนวนเยอะสุดพี่ชินคงต้องขอรีวิว clan นั้นก่อนนะครับเพราะว่าปกติแล้วอย่างเช่นคราวที่แล้วรอยัลมันเยอะที่สุดก็เลยรีวิวรอยัลก่อนแต่คราวนี้Vermilion Gatekeeper clan Dark Irregular นะครับผมเยอะที่สุด ชุดนี้เยอะมากๆเยอะกว่ารอยัลอีกเพราะรอยัลในชุดนี้แค่ประมาณ10ตัวเองดังนั้นพี่ชินคงต้องขอรีวิว Dark Irregular ก่อนนะครับผมแหมวันนี้อาจจะลิ้นพันนิดนึงนะครับพอดีข้อมูล deck นี้มันเยอะมากอัดเต็มหัวไปหมดเลยนะครับผมมาเดี๋ยวพี่ชินจะมาระบายให้ฟังนะครับผมว่ามีอะไรบ้างเอาละครับผมในการระบายนั้นพี่ชินจำเป็นต้องเตรียมสีก่อนนะครับผมแล้วก็กระดาษถึงจะระบายได้ไม่ใช่ครับผมพี่ชินมั่วอีกแล้วอ่ะมาดูเกรดศูนย์กันก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้างไม่รู้จะวาง เอียงเอียงซ้ายๆขวาไปไหนนะครับผมเกรดศูนย์ใบแรกครับผมกับเจ้านี่เลย Vermilion Gatekeeper ครับผม เป็นตัวเริ่มในตอนนี้นะครับผมน่าเสียดายจริงๆว่าตัวเริ่มในตอนนี้ยังไม่มี Effect Forerunner นะจ๊ะก็คือที่ ride ทับเป็นเกรด1หรือเกรด0ก็ตามหรือแล้วก็ถอยมาข้างหลังอันนี้ตัวนี้ยังทำไม่ได้นะครับผมตัวนี้คือ ride แล้วไม่ถอยนะจ๊ะ ride แล้วก็อยู่ข้างล่างต่อไปนะครับผมแต่โอเคไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเรายังมีความสามารถพิเศษของเขาอยู่นะครับผมเดี๋ยวเรื่องความสามารถ skill ไว้ว่ากันคลิปหน้านะครับผม นี่ก็จะมี Vermilion Gatekeeper เกรด0นะครับผม trigger ในชุดนี้ก็จะมี Blitz Litter Critical Trigger 1 Stand Trigger 1 Heal 1 นี่ก็ Stand อีก1นะครับผมก็จะรวมเป็น Stand 2 cri 1 แล้วก็ Heal 1 นั่นเองดังนั้น deck นี้นะครับผมของ clan นี้ก็จะเน้นการ stand ขึ้นมาตีซ้ำนั่นเองครับผมก็คือจะไม่มี draw trigger นะจ๊ะดังนั้นก็การ์ดบนมืออาจจะน้อยนิดนึงนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับผมพวก draw trigger นั้นจะมาในชุดหน้าเกรด0มีให้5ใบนะครับผม เกรดหนึ่งก็จะมี Prisoner Breeze นะครับผมพลังโจมตี 8,000 มาตรฐานไม่มีเอฟเฟกต์ครับผมทุก clan ก็จะมีเหมือนกันหมดนั่นเองนะจ๊ะเพื่อไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางการจัด deck นั่นเองครับผม1ใบ เกรดหนึ่งตัวถัดมาครับผมกับบทกวีแห่งความมืดอามอนนั่นเองก็จะเป็น deck ตระกูลอามอนนะครับผม ก็ตัวนี้ก็จะเป็นอีก unit หนึ่งครับผมที่สามารถเร่งพลังถึง 9,000 ได้นะครับผมเป็นตัว boost 9,000 นั่นเองเพราะความสามารถเขาจะใช้งานเมื่อเรามี soul 6 ใบนะครับผมหรือมากกว่า เดี๋ยวเรื่องความสามารถไว้ว่ากันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้พี่ชินจะมารีวิว clan ดาอิเลกูล่าในกล่องนี้แบบเต็มๆนะครับผมว่าคราวที่แล้วนั้นอาจจะไม่เต็มนะครับผมถ้าไม่เต็มก็คือไม่สติไม่ค่อยดีครับผมไม่ใช่ อ้าวตัวถัดมาดีกว่าครับผมกับนี่เลยซักคิวบัสแห่งการยั่วยวนนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็จะมาเป็น unit เกรดหนึ่งพลังโจมตี 7,000 และมีความสามารถในการช่วย soul charge อีกนั่นเองนะครับผมเพราะว่ายังไง clan นี้เน้นเกี่ยวกับการ soul charge อยู่แล้ว เกรดหนึ่งตัวถัดมาครับผมนี่เลยโดลินเดอะทรัสเตอร์นะครับผมเจ้าสาวน้อยโกธิกโรลี่ของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งความสามารถตัวนี้นั้นถ้าเกิดอธิบายง่ายๆมันก็เหมือนกับยังเปกัสซัสไนท์เจ้าอัศวินฝึกหัดเปกัสซัสของรอยัลพาลาดินนั่นเองคือทุกครั้งที่มีการชาร์จก็บวก 3,000 นะครับผม ก็อีกหนึ่งตัว ตัวสุดท้ายของเกรดหนึ่งก็คือ March Rabbit แห่งดินแดนฝันร้ายครับผมก็จะเป็น Perfect Guard นั่นเองของไทยเราดีหน่อยนะครับผมเพราะว่าเป็น Perfect Guard แบบสีทองแล้วนะครับผมเพราะถ้าเกิดเป็นของญี่ปุ่นชุดแรกๆนั้นเขาจะยังเป็นแบบเก่าอยู่คือตรงนี้จะยังเป็นเลข0แล้วก็พลังป้องกันจะเหมือนอย่างนี้อยู่ก็คือจะไม่ค่อยสวยโอเคอย่างนี้เราสวยแล้วครับผมดีจริงๆเลย เกรด1ก็มีให้ทั้งหมด5ใบครับผมเกรด0 5ใบเกรด1ก็5ใบ มาดูเกรด2กันบ้างดีกว่าครับผมว่ามีอะไรบ้าง ตัวแรกนางฟ้าตกสวรรค์ผู้ถูกจองจำซาลาเอลนะครับผม ตัวนี้เป็น unit ที่พลังโจมตี 11,000 เลยทีเดียวเรียกได้ว่าคล้ายๆกับบูเท่าแจ็คเลยนะครับผมก็ ถ้าเกิดจะตีก็ต้องมีเงื่อนไขกันหน่อยครับผมจะต้อง soul blast เพื่อให้ความสามารถในการผูกมัดของเขาหายไปนั่นเองแต่ก็โอเคเลยครับผม unit เกรด2ตัวถัดมากับเกวนเดอะริปเปอร์ครับผม ตัวนี้ความสามารถก็คล้ายๆกับเบอร์เซิร์กดากอนของคาเงโร่ครับผมหรือจะเรียกว่าคล้ายๆกับบัตเตอร์เบดก็ได้ครับผมก็คือเมื่อเข้ามาสนามก็จ่าย counter blast แล้วก็ยิง unit 1ตัวทิ้งตามเกรดที่เขาระบุไว้นะครับผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เหมาะไว้สำหรับตัดเกมฝ่ายตรงข้ามนั่นเองครับ เกรด2ตัวถัดมากับซักคิบัสแห่งความเสื่อมโทรมนะครับผมซึ่ง unit ตัวนี้ก็เป็น unit ตัวนึงที่มาช่วยการ soul charge อยู่แล้วครับผมเรียกได้ว่า deck นี้ชาร์จกันแบบอุตลุดกันเลยนะครับ เกรด2ตัวถัดมาก็จะเป็นปีศาจแห่งความทะเยอทะยานอาร์มอนครับผมก็จะเป็นอาร์มอนอีกแล้วนะครับผมไม่ใช่อัลมอนนะครับถ้าเป็นอัลมอนนั่นจะอร่อยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นอีก unit หนึ่งที่เร่งพลังตัวเองได้ถึง 11,000 ครับผมยิ่งต่อด้วยตัว unit เกรด1เมื่อกี้ครับผมเจ้าโด ลีนะครับผม The Thruster ก็จะต่อได้ถึง 20,000 เลยนั่นเองครับผมเดี๋ยวเรื่อง combo ไว้ว่าคลิปต่อๆไปนะจ๊ะ เกรด 2 ตัวสุดท้ายก็จะเป็น Werewolf Seeker นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น unit มาตรฐานที่ทุก clan ต้องมีพลังโจมตี 10,000 แล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมหน้าตาคล้ายๆการ์ตูนเรื่องอัศวินหมาป่าทองคำเหมือนกันนะครับเนี่ยพี่ชินไม่ พูดชื่อดีกว่าครับผมเดี๋ยวไปถือว่าเป็นการโฆษณาแต่ก็โอเคเท่ดีครับผมเท่ดี ก็เกรด 2 ก็จะมีให้ทั้งหมด 5 ใบนะครับผมเรียบร้อย มาดูเกรด 3 กันบ้างดีกว่าครับผมว่ามีอะไรบ้าง นี่เลยครับผมเกรด 3 ตัวแรกกับเอเดลโรสครับผมหน้าตาน่ารักจริงๆครับผมถึงจะโหดไปนิดนึงแต่ความสามารถของเขาก็คล้ายๆกับ ง่ายๆคล้ายๆกับอัศวินโดดเดี่ยวแกนสล็อตของรอยัลพาราดินเลยก็ได้ครับผมเดี๋ยวเรื่อง skill นี้เดี๋ยวไว้ว่ากันทีหลังนะครับผม เกรด 3 ตัวถัดมาก็จะมี Steel Vampire ครับผม unit ตัวหลักอีกตัวหนึ่งที่ความสามารถ Mega Blast นั่นเองก็จะมีการ soul charge ด้วยแล้วก็ต้องมี Mega Blast ด้วยนะครับผม และเกรด 3 ตัวสุดท้ายจะเป็นเกรด 3 ที่เรียกได้ว่าปั๊มพลังได้สุดๆจริงๆครับผมกับ ขุนนางโลกปีศาจอามอนครับผมก็จะมีให้ทั้งหมด 3 ตัว ดังนั้นในชุดนี้ครับผมก็จะมีเกรด 0 5 ใบ เกรด 1 5 ใบ เกรด 2 5 ใบ แล้วก็เกรด 3 3 ใบรวมเป็น 15 ใบนั่นเองครับผม ถ้าเกิดน้องๆนะครับผมได้มีการดูการ์ตูนกันหรือว่า ศึกษา deck Dark Irregular มาก่อนนะครับผมก็จะรู้ว่า clan นี้นั้นจะเป็น clan ที่เน้นการ soul charge นะครับผม soul charge อย่างรุนแรง เรียกได้ว่าไม่เกิน 3-4 turn นี้ soul charge อาจจะถึง 8 ใบแล้วก็ได้นะผมเรียกได้ว่าชาร์จได้ไวมากๆ เพียงแต่ว่าโอเคความสามารถในการจั่วนะครับผมก็จะน้อยลงเพราะว่าจะไม่มีความสามารถเกี่ยวกับการจั่วเลย draw trigger ในตอนนี้ก็ไม่มีนะครับแต่ในอนาคตมันจะมีมาเพิ่มไม่ใช้จะค่อยๆมีมาเพิ่มทีละนิดทีละนิดครับผมเพราะตอนนี้ Dark Irregular นั้นเพิ่งออกมาชุดนี้เป็นการปรากฏตัวครั้งที่2เพราะครั้งที่ 1 นั้นออกมาแค่ 4 ตัวนิดๆเอง ครั้งนี้ก็จะเป็นการปรากฏตัวครั้งที่ 2 ซึ่งสามารถจัด deck ได้แล้วนั่นเองครับผมเพียงแต่ว่ามันก็จะเป็นแค่ยุคแรกของ Dark Irregular นะครับผมจะต้องรอชุดถัดมาก็จะมีการเสริมพัฒนาอะไรอีกนะครับผมไม่ต้องน้อยใจนะครับว่าเอ๊ะทำไมการ์ดเสริมฉันน้อยจังทำไมรอยัลทำไมคาเงโร่เขาออกมากันเยอะแยะเราเพิ่งจะมีใจเย็นๆครับผมมันต้องค่อยๆมาทีละชุดจริงๆนะครับตอนนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบก็สามารถหาซื้อมาเล่นได้นะครับผมก็สำหรับ clan Dark Irregular ก็จะเป็นสไตล์ที่ว่า soul charge เยอะๆชาร์จเยอะๆนะครับผมแล้วก็ พลังก็จะเยอะขึ้นตามการชาร์จนั่นเองเช่นมีการชาร์จการมีการใน soul เกิน 6 ใบนะครับผมชาร์จไปเรื่อยๆก็พลังก็จะบวกขึ้นหรือว่ายิ่งชาร์จยิ่งบวกหรือว่าบวกตามชาร์จก็มีนะครับผมเรียกได้ว่าสำหรับใครที่ต้องการจะปั๊มพลังให้สูงๆนะครับผมก็เรียกได้ว่า deck นี้นั้นไม่ ต้อง เป็นห่วงครับผมซื้อมาได้เลยครับแหมแล้วพี่ชินจะเว้นทำไมนะครับผมแหมเว้นให้ลุ้นเล่นนะครับผมเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิว เบื้องต้นนะครับผมของ clan Dark Irregular ว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับผมสำหรับคลิปหน้าพี่ชินก็จะมาเจาะลึก skill ของ unit แต่ละตัวกันดีกว่าว่ามี skill อะไรบ้างสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย